ดันเข้ามาโหลด
มาตรงกลางดันเข้ามากืน
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
เพื่อนเพื่อน
เข้ามาตรงกลางหน่อย
มึงเกรงใจผู้หญิงเขาหน่อยไอ้เหี้ย
ชุบชุบเดี๋ยวชุบเอง
โดนยิงนะโดนยิงนะไม่ตายนะ
เราไปชุบเราไป ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบหัวแดงอยู่
โคเพื่อนด้วยโคเพื่อนด้วยโลเปส
โลเปส
หวยยี่เตี่ยวโง่
สวยสวยน้อง
นครบาลชุบเพื่อนหน่อย
หัวกูแข็งจัดหัวกูแข็งจัด
ร้านนี้มาดิ
ไปเดมอนอยู่ไปเดมอนอยู่
มึงสี่ควาย
เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนมีดเลยเว้ยนครบาลเปลี่ยนตัวชุบ
หัวแดงตายแล้วพี่
ส่วนลมแกงแตกไอ้สัตว์
นครบาลนครบาลชุบเพื่อน พี่จะชุบนะ
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
ไม่มีเฮียอะไรเลยมันไม่มีเฮียอะไรเลย
จะตายมันจะตาย
เฮียไม่มีเฮียอะไรเลยโง่
นครบาลชุบเพื่อนหน่อย
มึงทำควยอะไรกูได้ฮะ
เฟซมึงรีดิเฮีย
ควยอะไรกูได้สัตว์
เจอยู่เจ
ไหวปะมึงไหวปะมึงไหวปะกูถามมึงไหวปะมึงไหวปะมึงไหวปะ
แกเสียสีไอ้สัตว์
มึงไหวปะ
โลเปสไม่ต้องรีแพ้แล้วโลเปสโลเปสไม่ต้องรีแพ้แล้วบัฟอย่างเดียวไม่ต้องเล่นเลยโลเปสไม่ต้องเล่นบัฟอย่างเดียวเลยโลเปส
ตายไหมตรงกลางอ่ะ
โลกมันโลกมันโลก
โลเปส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 ไม่ต้องเล่นอย่างเดียวน
ครบาลชุบเพื่อนมึงอย่าเพิ่งบัฟ
โลเปสไม่ต้องเล่นบัฟอย่างเดียวโลเปสเพื่อน
มึงอย่าเพิ่งบัฟ
เปลี่ยนชุบหน่อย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 
เล่นมีดหน่อยเปลี่ยนไปเล่นมีดนครบาล นครบาลเปลี่ยนมีด
เปลี่ยนมีดมาเปลี่ยนมีดมาไหวไหวไหว
ไม่ไหวโลเปสไม่ไหวโลเปสไม่ไหวโลเปส
โลเปสเปลี่ยนมีดดิชุบไม่ดีไอ้สัตว์
คิดว่าโลเปสโลเปสเลยเลยโลเปสอย่างเดียวพอโลเปสบัฟอย่างเดียวไม่ต้องเล่นแล้วเลยโลเปสเลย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 เนี่ย
เสียงเหี้ยไปไหนไอ้เหี้ยไม่พูดต่อ
ไหนฮะโลเปสควายกระจอกอย่างนี้
กลับเข้ามาตรงกลางกลับเข้ามาตรงกลางกลับเข้ามาชุบตรงกลางกลับเข้ามาชุบตรงกลางเล่นง่าย
มึงไม่ชุบแบบไอสัตว์ฮะ
นครบาลชุบเพื่อนอย่าห่วงแต่เล่นอย่าห่วงแต่บัฟ
เฮียมึงชุบทำไมล่ะมึงชุบทำไมนครบาลมึงชุบทำไม
นครบาลลีขึ้นมาอีก
ก็เรื่องของกูไอ้เหี้ย
เรื่อยๆเรื่อย
เป็นเฮียอะไรมึงบ่นเฮียอะไรวะ
เรื่องของกูไม่ต้องยุ่งอีสัตว์
ชุบกูชุบตรงกลางชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกนครบาล
กันกันหน่อย
นี่ไงกันเฮีย
เก็บตัวชุบด้วยเก็บตัวชุบด้วยตรงกลางกูชุบแล้วเก็บข่าวชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วตรงกลางชุบแล้วมันจะหมด
เปลี่ยนมีดมันจะหมดมันจะหมดมันจะหมดเปลี่ยนมีดให้หมดเลยเปลี่ยนมีดให้หมดเลยเปลี่ยนมีดให้หมดเลย
เสียงดิเหี้ยโลเปสเหี้ยนี่มึงคุยอะไรอ่ะ
ชุบเองเดี๋ยวชุบเองใครมีของแรกไปเล่นเลยเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเอง
แบบมึงมีเสียงเหี้ยอะไรไอ้เหี้ย
เจ๊ไปชุบเจ๊ไปชุบเจ๊ไปชุบ
เฮ้ยมันชุบมันชุบมันชุบ
ไอ้หมีทำเฮียอะไรไอ้หมีมึงทำอะไรไอ้หมี
นครบาลนครบาลเล่นมีด
โง่ไอ้ควายมาดิมาดิ
ควายเหี้ย
มันไม่พอมือมีก็มาดิ
มึงหนีกูไปไหนมึงหนีกูไปไหน
นี่ชุบคนไหนนี่ชุบคนไหนชุบคนไหน
ชุบเอ่อม่วงค่ะแฟชั่นม่วง
เหี้ยอะไรเหี้ยเหวอทำเหี้ยอะไรเหวอสัตว์มึงอย่าเหวอดิมึงอย่าเหวอ
เปิดแล้ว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 
น้ำเหี้ยอะไร
มันยังไม่ตายมันยัง
เดี๋ยวชุบให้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 
ชุบเพื่อนขึ้นมาชุบเพื่อนขึ้นมาก่อนนะเดี๋ยวห่อพร้อมกันชุบเพื่อนขึ้นมาก่อนมีเวลา
มึงชิวไอ้เหี้ย
ชุบแล้วไปเลยไปเลย
ได้ห่อเลยได้
ตายเปล่าตายเปล่าตายเปล่าตายไหมคนนี้ตายไหมไม่ตายนะ
ห่อได้
ใจเย็นเล่นไม่ต้องเยอะเล่นไม่ต้องเยอะไปเตรียมหอ
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
ไปเตรียมหอไปเตรียมหอพวกมึงไปเตรียมหอพวกมึงมึงไม่ต้องเยอะ
ตรงกลางห่อเลยตรงกลางห่อเลยตรงกลางห่อเลย
สวัสดีครับไอ้พวกโลโซเด้งดีเฮียเสี่ยว
เด้งสุดนะครับ
เด้งดีเฮียเสี่ยว
เด้งหน่อยนะคะ
ไม่รักดีซะด้วยเฮียเสี่ยว
ไม่ห่อไม่ติดอ่ะห่อเป๊ก็ได้ค่ะ
ไม่ได้
ห่อไม่ได้เลยอ่ะ
เออ
สวยเดี๋ยวแด
ไม่ได้ต้องเปลี่ยนไปก่อนนะ
น่าจะนานเกิน
ห่อเปเดี๋ยวเดี๋ยวห่อเปห่อเป
เอ้บ้าห่อไปให้หน่อยดิห่อไปให้หน่อยดิหัวหมีอ่ะห่อ
ไม่ยอมเด้งอ่ะเด้งดิเฮียเด้งดิ
ห่อดิ
กดเด้งดิเฮีย
เฮ้ยห่อเฮ้ยใครเอาเปไปได้เอาไปนะ
โอ๊ย
ไม่เด้งเลยประเด็น
ห่อแล้วออกไปที่รอเฮียอะไรกันเนี่ย
ให้เป
ไปห่อไปไปห่อไปหมดนี่พี่ศพคนนึงอ่ะศพคนนึงอ่ะมาไปหน่อย
นี่ใครวะเนี่ย